สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหนังมาแนะนำครับ เป็นหนังแนวระทึกขวัญจิตวิทยา ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากนวนิยายเรื่องหนึ่งในปี 1993 เอาเป็นว่าผมจะไม่เกริ่นไปมากกว่านี้นะครับ ไปเดากันเองนะครับว่าหนังเรื่องนี้จะพาเราไปเจอกับอะไรบ้าง กับ Nocturnal Animals หนังได้เริ่มต้นขึ้นภายในแกลเลอรี่ศิลปะแห่งหนึ่งในลอสแองเจลิส และเจ้าของผลงานที่จะแสดงอย่างสุดโต่งในครั้งนี้ ก็เป็นของซูซานมอโร เธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ศิลปิน แต่เป็นถึงเจ้าของที่นี่ แต่ดูๆแล้วเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ชอบกับผลงานครั้งนี้สักเท่าไหร่ เธอมีฐานะดี มีบ้านหรู มีเลขาที่เรียกใช้ได้ตลอดเวลา แต่ดูเหมือนเธอจะขาดอะไรไปบางอย่าง บางอย่างที่มันเรียกว่าความสุข และในวันนี้ซูซานก็ได้รับพัสดุกับจดหมายที่ส่งมาหาเธอแต่เช้า และมันก็เป็นของจากชายคนหนึ่งที่เธอนั้นไม่เคยลืมมันเลย เพราะชายคนนั้นคือสามีเก่าของเธอเอง เอ็ดเวิร์ด คือสามีเก่าที่เลิกกันไปนานถึง 19 ปี แต่แล้ววันนี้เขาก็ได้ส่งนิยายที่เจ้าตัวบอกว่า มันคือนิยายที่เขาแต่งขึ้น และจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้ เรื่องนี้มันไม่เหมือนกับเรื่องที่ผมเคยเขียน เหมือนตอนที่เรายังอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่มอบแรงบันดาลใจ ให้ผมได้เขียนอะไรออกมาจากใจจริง ผมอยากให้คุณได้อ่านเป็นคนแรก ผมจึงส่งต้นฉบับมาให้คุณ และทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ผมกำลังจะเดินทางไปที่ลอสแองเจลิส และจะอยู่ที่นั่นสักพัก และคงจะดีถ้าได้เจอคุณ และชื่อของหนังสือนิยายเรื่องนี้ก็คือ Nocturnal Animals หรือสัตว์ที่ออกหากินเวลากลางคืน และหลังจากที่ซูซานได้รับจดหมายจากแฟนเก่า ซูซานก็เอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้แฟนคนปัจจุบันฟัง และนั่นก็คือหนุ่มหล่อสุด perfect อย่างฮัตตัน ทั้งสองแต่งงานอยู่กินกันมานานแล้ว และดูเหมือนพักหลังๆมานี้ ฮัตตันจะเริ่มเฉยชา พูดคุยกันมีแต่เพียงถามตอบกันสั้นๆ จึงทำให้ได้รู้ว่า เหมือนจะมีแต่เพียงซูซาน ที่อยากจะให้ชีวิตคู่ของทั้งสองกลับมาเป็นเหมือนเมื่อก่อน ไปเที่ยวกันบ้างในวันหยุด หรือมีเวลาให้กันบ้าง เพราะฮัตตันนั้นมุ่งอยู่แต่งานที่ทำ และก็ทำให้ได้รู้อีกว่า ทั้งสองนั้นเหมือนกำลังจะถังแตก เพราะธุรกิจของฮัตตันนั้นกำลังแย่ ส่วนซูซานก็เหมือนจะหมดไฟกับงานศิลป์ที่ทำ ทำให้ฮัตตันนั้นไม่มีอารมณ์ที่จะไปเที่ยวกับซูซาน แถมวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็ยังต้องออกไปทำงานอีก ซูซานนั้นมีเพื่อนๆไฮโซมากมาย ที่มักจะนัดมาทานข้าวด้วยกันบ่อยๆ จึงทำให้ได้รู้ว่ามีเพื่อนไม่กี่คนที่รู้ว่าชีวิตของเธอนั้นกำลังแย่ ทั้งด้านการงานและทั้งด้านจิตใจ และตัวซูซานเอง เธอก็ไม่ได้ชอบผลงานที่จะแสดง และไม่ได้ชอบงานที่เธอทำอยู่นี่เลย แม้ว่ามันจะทำงานให้เธอมากมายก็ตาม แล้วอีกเรื่องที่กำลังแย่ ก็คือชีวิตคู่ของเธอนั่นเอง และในคืนนี้ซูซานก็ต้องกลับมานอนที่บ้านเพียงลำพัง เพราะสามีต้องเดินทางไปทำธุรกิจที่นิวยอร์ก จึงทำให้ได้เห็นว่า เธอนั้นเป็นโรคนอนไม่หลับ ต้องกินยานอนหลับทุกคืน และเธอก็นึกถึงนิยายที่สามีเก่าส่งมาให้เธอ และมันระบุเอาไว้ชัดเจนเลยว่าแด่ซูซาน เรื่องที่เอ็ดเวิร์ดเขียน มันเริ่มต้นขึ้นง่ายๆ ด้วยบุคคล3คน ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก ที่กำลังจะออกเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง พ่อคือโทนี่ แม่คือลอร่า และลูกสาววัยมัธยมที่ชื่อว่าอินเดีย ทั้งสามออกเดินทางกันในตอนเย็น และหวังว่าจะถึงจุดหมายในตอนเช้าพอดี สถานที่ที่จะต้องขับผ่านนั้น คือเท็กซัสตะวันตก สถานที่ห่างไกลทุรกันดารสองข้างทางมีแต่ก้อนหินและทราย แต่มันก็เป็นสิ่งที่โทนี่นั้นชอบ ขับรถชิลๆ ถนนโล่งๆ นั่งไปกับคนที่รัก คุยเล่นกันไปเรื่อยเปื่อย แต่เหมือนมันจะมีคนคนหนึ่งที่ไม่ชอบมันเลย และนั่นก็คืออินเดีย เพราะสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี แถมยังต้องขับต่อไปอีกตั้ง3ชั่วโมงกว่าจะถึง แต่นั่นก็คือความน่ารักของครอบครัวนี้ แม่ก็เอาแต่ขำ เพราะลูกสาวตัวเองนั้นแสบ เอาแต่พูดจิกกัดประชดพ่อไม่หยุด แต่เมื่อผ่านไปได้สักพักหนึ่ง จู่ๆบนถนนที่โล่งและเงียบสงบ มันก็มีรถสองคันขับตีคู่ขวางถนนอยู่ โทนี่นั้นอดทนขับต่อไปเรื่อยๆสักพัก จนในที่สุดก็หมดความอดทน บีบแตรไล่รถข้างหน้า และเมื่อรถคันข้างหน้าขับหลบให้ ในขณะที่โทนี่กำลังจะขับแซงขึ้นไป อินเดียก็หันไปมองในรถคันนั้น ได้เห็นกับชายฉกรรจ์ที่ทำท่าทีโกนโอยและก็ขำตลกกันอยู่ในรถ อินเดียก็เลยยกนิ้วกลางให้กับพวกมัน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้แม่ถึงกับตกใจ เธอรีบหันไปบอกโทนี่ และมันก็เป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้ เมื่อพวกมันได้เห็นแล้วว่า ในรถมีใครกันบ้าง มันก็เร่งเครื่องขับตามมา พฤติกรรมของพวกมันนั้นทั้งน่ากลัวและรุนแรง จนในที่สุด มันก็เบียดรถของโทนี่ตกข้างทาง พวกมันมากัน3คน ทำทีมาพูดคุยดีๆ คนอื่นๆตอนนี้เราไม่รู้ว่ามีใครกันบ้าง แต่ที่รู้ๆหัวโจกคือเล การพูดจาของมันนั้นทำให้โทนี่กับครอบครัวนั้นอึดอัดมาก เพราะความกวนประสาท และสายตาที่มันมองไปที่ลอร่ากับอินเดีย มันทำให้พวกเธอนั้นรู้สึกกลัวขึ้นมา ในตอนนี้โทนี่พยายามควบคุมสถานการณ์เอาไว้ พยายามคุยดีๆ แต่พวกมันก็ดูออกว่าโทนี่กำลังกลัว เลยพยายามข่มใส่โทนี่ไม่เลิก และเนื่องจากอุบัติเหตุเมื่อกี้ ทำให้รถของโทนี่ยางแตก และพวกมันก็ทำทีจะช่วยเปลี่ยนยางให้ และสั่งให้พวกผู้หญิงลงมาจากรถ และเหตุการณ์มันก็เริ่มรุนแรงขึ้น โทนี่นั้นโดนหาเรื่อง โดนชก แต่เขาก็พยายามคุยกับพวกมันดีๆ และนั่นมันก็ยิ่งทำให้พวกมันได้ใจ พวกมันเริ่มคุกคามลอร่ากับอินเดีย เสียงกรี๊ดและเสียงเรียกพ่อดังไม่หยุด แต่ในท้ายสุดแล้ว โทนี่ก็ปล่อยให้พวกมันพาลูกพาเมียขึ้นรถไป และนี่มันก็ทำให้ซูซานถึงกับเครียดเพราะเธอนั้นอินกับนิยายเล่มนี้มากเธอโทรหาสามีทันที แม้ว่าตอนนี้มันจะเป็นเวลา 4:00 นแล้วก็ตาม มันจึงทำให้เรารู้ว่าฮัตตันนั้นกำลังมีชู้และสิ่งที่น่ากลัวก็คือชู้นั้นก็รู้อยู่แล้วว่าฮัตตันนั้นมีภรรยาและซูซานก็ได้ยินที่ฮัตตันพูดกับพนักงานกดลิฟต์ว่าชั้น 31 มันจึงทำให้เธอเอะใจขึ้นมาเพราะปกติแล้วฮัตตันจะไม่พักชั้นนั้นเพราะมันเป็นชั้นของห้องสวีทแถมเมื่อพอขึ้นมาถึงพนักงานที่เห็นฮัตตันคุยโทรศัพท์อยู่ ก็เลยหันไปพูดกับอีกคนว่าถึงแล้วครับคุณผู้หญิง และนี่มันก็ทำให้ซูซานถึงกับเงียบไปในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้วว่าทำไมชีวิตคู่ของเธอถึงจืดชืดและไร้ชีวิตชีวาแบบนี้ ซูซานเธอไม่พูดอะไรออกมาเธอทำเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเธอก็วางสายไป และภาพก็ตัดมาที่นิยายอีกครั้ง มันเป็นหลังจากที่โทนี่ปล่อยให้พวกมันพาลอร่าและอินเดียขึ้นรถไป ซึ่งพวกมันนั้นก็ได้ทิ้งเพื่อนคนหนึ่งดูโทนี่ไว้ และนี่ก็คือชายที่ชื่อว่าลู มันสั่งให้โทนี่ขับรถของมันไป บอกว่าจะพาไปหาลูกเมีย โทนี่เลยไม่มีทางเลือก ยอมขับตามไปอย่างที่ลูมันบอก แต่ทางมันก็เริ่มแคบลงเรื่อยๆ โทนี่ในตอนนี้อารมณ์เต็มไปด้วยความเศร้าเสียใจ เขานั้นแทบจะร้องไห้ออกมาอยู่แล้ว แต่ลูมันก็พูดจาดูถูกเหยียดหยามโทนี่ไม่เลิก เพราะมันเห็นว่าโทนี่นั้นอ่อนแอ จนในที่สุดโทนี่ก็เห็นรถคล้ายกับรถตัวเองจอดอยู่ที่มืดๆ แต่ลูมันก็สั่งให้ขับต่อไป และปลอบใจว่าไม่ต้องเป็นกังวลไป พวกเขาไม่เป็นไรหรอก ที่รู้ๆมานะ เลมันยังไม่เคยฆ่าใคร และนี่มันก็ยิ่งทำให้โทนี่สติแตก จนในที่สุดเมื่อเข้ามาลึกและเปลี่ยวมากพอ ลูมันก็ไล่ให้โทนี่ลงจากรถ และมันก็ขับรถหนีไป และเมื่อผ่านไปได้สักพัก ในขณะที่โทนี่พยายามหาทางเดินกลับ พวกมันก็ได้ขับรถเข้ามาหา พยายามตะโกนเรียก มันพูดว่า คุณ ลูกเมียคุณรออยู่นะ มันตะโกนเรียกอยู่สักพัก แต่โทนี่ก็เอาแต่แอบอยู่หลังก้อนหิน เพราะในตอนนี้เขากลัวพวกมันจะมาทำร้าย และคงกลัวมากๆ จนลืมคิดไปว่า ลูกเมียของเขาในตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง และในที่สุด แสงแดดยามเช้าก็ได้ส่องสว่างขึ้นมา มันทำให้โทนี่หาทางออกมาจากที่นี่ได้ ไล่โบกรถตามทางไปเรื่อย แต่มันก็ไม่มีใครกล้าจอดรับเลย จนในที่สุดก็ได้เจอกับบ้านคนที่อยู่ข้างทาง โทนี่ไม่รอช้าที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือ และเมื่อมาถึงยังโรงพัก ก็ทำได้เพียงแต่ต้องรออย่างเดียว รอให้ตำรวจติดต่อกลับไป โทนี่ในตอนนี้ทำได้เพียงแต่นอนรออย่างมีความหวัง เขาจมอยู่กับความเครียด กับจินตนาการมากมายที่หลั่งไหลเข้ามา ส่วนทางด้านซูซานนั้น เธอก็ไม่ได้นอนเลยทั้งคืน ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงอินกับมันได้ขนาดนี้ เธอคิดมากกับนิยายเล่มนี้ หรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกับเธอ เพราะเอ็ดเวิร์ดบอกกับเธอว่า เธอเป็นคนมอบแรงบันดาลใจ ให้ผมได้เขียนอะไรที่ออกมาจากใจจริง และผมอยากจะให้คุณอ่านเป็นคนแรก และก็ตัดกลับมาที่โทนี่อีกครั้ง ในตอนนี้ทางตำรวจได้ติดต่อกลับมาหาเขาแล้วเพราะได้พบรถยนต์ของโทนี่ที่จอดอยู่ข้างทาง และได้ส่งตัวผู้หมวดบ๊อบบี้อันเดส มารับผิดชอบคดีนี้ให้ หมวดบ๊อบบี้นั้นเป็นชาวเท็กซัสขนาดแท้เพราะฟังจากน้ำเสียงและท่าทีเก่าๆของแก และทั้งหมดก็เริ่มจากจุดเริ่มต้น พอโทนี่จำได้เพียงแต่บ้านที่เข้าไปขอความช่วยเหลือ และหมวดบ๊อบบี้ก็เริ่มถามคำถามมากมาย แต่มันกลับทำให้โทนี่นั้นรู้สึกแย่กับตัวเองหนักขึ้น เพราะสิ่งที่โทนี่บอกมานั้น คือพวกคนร้ายไม่มีอาวุธปืน และคนที่ชื่อลูสั่งให้เขาขับรถเข้าไปในที่เปลี่ยว โดยที่เขานั้นไม่ได้ขัดขืน แถมพอพวกมันกลับมาหา โทนี่ก็ไม่ยอมออกไปหาพวกมัน ทั้งๆที่พวกมันบอกว่า คุณลูกเมียรอคุณอยู่นะทำให้สายตาที่หมวดบ๊อบบี้มองมานั้น มันยิ่งทำให้โทนี่รู้สึกเครียดมากไปกว่าเดิม และในที่สุด โทนี่ก็จำทางที่เดินออกมาได้ ทำให้ทั้งหมดต้องพากันเดินตามเข้าไป และในที่สุดสิ่งที่ทำให้โทนี่ต้องนั่งทรุดลงไป มันก็อยู่ตรงหน้าเขา หมวดบ๊อบบี้สีหน้าเปลี่ยนไปในทันที เส้นผมสีแดงกับร่างที่เปลือยเปล่าของพวกเธอนั้น มันทำให้โทนี่รู้โดยที่ไม่ต้องเดินเข้าไปหา และได้ถามกับบ๊อบบี้ไปเพียงสั้นๆว่า พวกเธอเป็นยังไงบ้าง แต่นั่นก็คือคำถามที่ไม่มีคำตอบ เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของบ๊อบบี้นั้น คือร่างที่ไร้วิญญาณของผู้หญิงทั้งสอง กับเสียงของแมลงวันที่กำลังบินตอมร่างกายของพวกเธอ และสิ่งนี้มันก็ทำให้ซูซานถึงกับต้องวางหนังสือทันที เสียงหายใจของเธอนั้นแรงมาก เธอไม่คิดเลยว่ามันจะเลยเถิดไปถึงขั้นนี้ และมันจึงทำให้เธอนั้นคิดถึงลูกสาวของเธอขึ้นมา และเราก็ไม่รู้ว่ามันคือเรื่องบังเอิญหรือเปล่า เพราะลูกสาวของซูซานนั้นก็มีลักษณะคล้ายกับอินเดีย หญิงสาวที่อยู่ในนิยายของเอ็ดเวิร์ดมากๆ และมันก็ทำให้ซูซานนึกย้อนกลับไป ในสมัยที่เธอกับเอ็ดเวิร์ดนั้นรู้จักกันใหม่ๆ มันเกิดขึ้นในช่วงหลังจากที่ทั้งสองจบมัธยมปลายใหม่ๆ และกำลังจะเข้ามหาลัย เอ็ดเวิร์ดเป็นหนุ่มเท็กซัสจนๆ ที่กำลังเดินทางไปขอทุนเรียนมหาลัยที่นิวยอร์ก ทำให้เขานั้นบังเอิญได้เจอกับซูซานเข้าด้วยความบังเอิญ ทั้งสองทักทายกัน และเป็นตัวของซูซานเองที่ถามเอ็ดเวิร์ดว่ารู้จักใครที่นี่บ้างหรือเปล่า และเธอก็ได้พาเอ็ดเวิร์ดไปนั่งทานข้าว แต่ทว่าจู่ๆเอ็ดเวิร์ดก็สารภาพออกมาทันทีว่า ซูซานเธอคือรักแรกของเขา จึงทำให้ได้รู้ว่าทั้งสองนั้นรู้จักสนิทสนมกันพอประมาณ เพราะเอ็ดเวิร์ดเป็นเพื่อนสนิทกับน้องชายของซูซาน และที่เป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าอยากอยู่ใกล้ๆกับเธอนั่นเอง ในตอนนี้เอ็ดเวิร์ดโปรยเสน่ห์ใส่ซูซานไม่หยุด ทั้งรอยยิ้ม ทั้งแววตา มันทำให้ซูซานนั้นถึงกับเขินไม่หยุด และก็ทำให้ได้รู้อีกว่า พ่อแม่ของซูซานก็ยังรู้จักกับพ่อแม่ของเอ็ดเวิร์ดเหมือนกัน มันจึงทำให้ทั้งสองนั้นเหมือนกลับมาตกหลุมรักกันอีกครั้ง พอซูซานก็ยอมรับสารภาพว่าเอ็ดเวิร์ดก็คือรักแรกของเธอเช่นกัน กลับมาที่เรื่องราวของโทนี่อีกครั้ง ในตอนนี้ทุกๆอย่างมันได้เปลี่ยนไปหมด บ๊อบบี้ก็รู้สึกผิดที่แสดงกริยาไม่ดีกับโทนี่ตั้งแต่แรก พอเมื่อมองย้อนกลับไป ถ้าโทนี่ไม่หนีออกมา มันอาจจะไม่มีใครรอดชีวิตเลยก็ได้ และเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้ว เพราะเมื่อคืนมันก็เกิดเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้ขึ้นบนถนนเส้นนั้น และคาดว่าน่าจะเป็นพวกเดียวกัน และหมวดบ๊อบบี้ก็ได้แจ้งสาเหตุการเสียชีวิตให้กับโทนี่ฟัง ว่าพวกมันทำอะไรกับทั้งสองบ้าง และสิ่งที่ทำให้โทนี่นั้นร้องไห้ออกมานั่นก็คือ พวกเธอทั้งสองนั้นถูกขืนใจ ในตอนนี้กลายเป็นว่า วันเสาร์อาทิตย์นี้ของซูซาน กลายเป็นวันที่เธอแทบจะไม่ทำอะไรเลย เธอเอาแต่คิดวนไปวนมากับเรื่องราวในนิยาย และเรื่องราวในอดีตของเธอกับเอ็ดเวิร์ด เพราะในท้ายสุดแล้ว เมื่อเธอตัดสินใจจะย้ายไปเรียนต่อมหาลัยที่เท็กซัส แม่ก็ห้าม สั่งให้เลิกยุ่งกับเอ็ดเวิร์ด สั่งห้ามแต่งงานกัน เพราะแม่นั้นรู้ดีว่าเอ็ดเวิร์ดนั้นบ้านจน ไม่คู่ควรกับฐานะของเรา มันจึงทำให้ซูซานนั้นรู้สึกแย่กับความคิดของแม่มากๆ แถมแม่ยังบอกเธออีกว่าเอ็ดเวิร์ดนั้นอ่อนแอเกินไป เขามีดีแค่ความโรแมนติก และแม่ก็ได้พูดกับซูซานว่า เราทั้งสองนั้นเหมือนกันมาก ถ้าเธอไม่อยากจะทำลายเอ็ดเวิร์ด ก็คบกับเขาต่อไปได้ แต่อย่าแต่งงานด้วย เพราะในวันหนึ่ง เธอจะเกลียดในสิ่งที่เอ็ดเวิร์ดเป็น สิ่งที่เธอเคยชอบ มันจะกลายเป็นสิ่งที่เธอเกลียด และในตอนนี้ซูซานก็รู้สึกคิดถึงเอ็ดเวิร์ดขึ้นมา เขียนอีเมลไปหาตามที่เอ็ดเวิร์ดฝากเอาไว้ในจดหมาย เธอเขียนว่า เอ็ดเวิร์ดที่รัก ฉันกำลังอ่านหนังสือคุณ มันทรมานใจมาก มันทำให้ฉันเจ็บปวด คุณเขียนได้งดงามมาก ฉันอยากเจอคุณ ถ้าคุณยังว่าง และจบประโยคด้วยคำว่ารักจากซูซาน กลับมาในเรื่องราวของโทนี่อีกครั้ง ตอนนี้ผู้หมวดบ๊อบบี้บอกกับโทนี่ว่า หลักฐานมันมีเพียงแค่รอยนิ้วมือที่อยู่บนฝากระโปรงหลังรถคุณ กับรอยนิ้วมือที่อยู่ในรถบ้านที่มันใช้ก่อเหตุ และการหาหลักฐานอื่นๆ หรือตามหาตัวพวกมันนั้น อาจจะใช้เวลานาน มันอาจจะเป็นเดือน หรือบางครั้งอาจจะเป็นปี ทำให้โทนี่ต้องจมอยู่กับความรู้สึกผิด และความคิดที่อยากจะล้างแค้น เขาจมอยู่แบบนั้นเป็นปี จนในที่สุด หมวดบ๊อบบี้ก็ติดต่อกลับมาหา เรียกตัวโทนี่มา และบอกข่าวดีกับเขาว่า เมื่อวานเกิดคดีปล้นร้านขายของ เราจับผู้ร้ายมาได้คนหนึ่ง และอีกคนนั้นถูกยิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และรอยนิ้วมือของทั้งสองนั้น มันก็ตรงกับที่เราตามหา คนที่ถูกยิงเสียชีวิตนั้นคือเติร์ก ส่วนคนที่บ๊อบบี้เรียกโทนี่มาชี้ตัวนั้นก็คือลู และเมื่อโทนี่ได้เจอหน้ามัน เขาก็จำหน้ามันได้อย่างแม่นยำ เพราะคนนี้คือคนที่บังคับให้เขาขับรถไปในคืนนั้น และแน่นอนว่าลูมันก็ต้องตีหน้าซื่อ ปฏิเสธทุกๆอย่าง ทำเหมือนว่าไม่เคยเจอหน้ากับโทนี่มาก่อน สรุปว่าในตอนนี้มันจะเหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ที่จะต้องตามจับมาให้ได้ นั่นก็คือหัวโจกของเรื่องนี้ เล พอโทนี่นั้นจำชื่อมันได้อย่างแม่นยำ ทำให้บ๊อบบี้คาดการณ์ว่า หลังจากที่ลูมันไล่ให้โทนี่ลงจากรถมันน่าจะตามไปที่รถบ้าน และให้เลกับเติร์กขับรถออกมาตามหาโทนี่ และถ้าโทนี่โผล่ออกไปคืนนั้นเขาอาจจะถูกพวกมันฆ่าตายไปแล้ว ตัดมาทางด้านซูซาน ในตอนนี้เธอเหมือนจะแบกเรื่องราวทั้งหมดในหนังสือ เอามันติดตัวมาที่ทำงานด้วย จากปกติที่เธอนั้นนอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้ว สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเธอก็แทบจะไม่ได้นอนเลยเธอระบายออกมาให้เลขาฟังว่าพักหลังมานี้เธอเอาแต่คิดถึงแฟนเก่า ที่จู่ๆก็ส่งนิยายมาให้อ่าน มันทั้งรุนแรงและก็เศร้ามากมันทำให้เธอนั้นกลับไปรู้สึกผิดอีกครั้งกับสิ่งที่เธอทำเอาไว้กับแฟนเก่า มันทั้งเลวร้ายและไม่น่าให้อภัยมากๆและในตอนนี้มันก็เริ่มทำให้เรารู้อะไรเกี่ยวกับซูซานมากขึ้น ในวันที่แม่ห้ามไม่ให้เธอแต่งงานกับเอ็ดเวิร์ดแม่บอกกับเธอว่าสักวันหนึ่งเธอจะเป็นคนทำลายเอ็ดเวิร์ดซะเอง มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ ซูซานเธอแต่งงานกับหนุ่มฮอตอย่างฮัตตัน ฐานะดีเหมาะสมกัน งานที่ทำก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแต่ณตอนนี้เธอกลับไม่มีความสุขเธออยู่ในบ้านหรูหลังใหญ่ ที่มันทั้งเปลี่ยวและอ้างว้าง ตัดกลับมาที่โทนี่อีกครั้ง หลังจากที่ได้ตัวลูมาแล้ว คนสุดท้ายก็หาไม่ยากเพราะเลนั้นเป็นเพื่อนซีกับลูและเติร์กแต่จุดที่ยากก็คือ มันไม่มีหลักฐานมัดตัวเลได้เลย รอยนิ้วมือในที่เกิดเหตุนั้น มันไม่มีของเลอยู่คนเดียว เลเคยมีประวัติขืนใจผู้หญิงแต่ศาลก็ได้ยกฟ้องไปเพราะหลักฐานมีไม่เพียงพอทำให้หมวดบ๊อบบี้จะต้องเล่นบทตำรวจร้ายจับเลขึ้นรถพยายามให้โทนี่พูดรื้อฟื้นความทรงจำให้มัน แต่มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วว่าเลมันตีหน้าซื่อ มันบอกไม่รู้เรื่องอะไรแถมยังทำท่าทีพูดปลอบใจโทนี่อีกทำให้หมวดบ๊อบบี้จะต้องพาตัวเลไปยังสถานที่เกิดเหตุ สถานที่ที่พวกมันใช้ฆาตกรรมลูกเมียของโทนี่ มันจึงทำให้โทนี่รู้สึกอึดอัดเขาถามมันออกมาว่า พวกเธอพูดอะไรก่อนจะเสียหรือเปล่า และพวกเธอรู้หรือเปล่า ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอ โทนี่ร้องไห้เสียใจ พูดไปก็ร้องไห้ไป และก่อนหน้านี้ที่สีหน้าของเลมันทำเหมือนไม่รู้เรื่องอะไร แต่จู่ๆมันก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม หลังจากที่มันเห็นว่าโทนี่เริ่มร้องไห้ มันจึงทำให้โทนี่ทนไม่ไหว จึงได้ชกมันเข้าไปอย่างเต็มแรง และหลังจากนั้นผ่านมา หลังจากที่หมวดบ๊อบบี้จับเลเข้าคุก ไม่นานมันก็ถูกปล่อยตัวออกมา เพราะหลักฐานนั้นมีไม่เพียงพอแถมทนายของเลก็เก่งพอที่จะต่อรองกับอัยการ ทำให้เขานั้นไม่ต้องไปขึ้นศาลเพราะตัวของอัยการก็ไม่อยากจะรับทำคดีที่รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองต้องแพ้ และนั่นก็คือทั้งหมดที่บ๊อบบี้เอามาบอกกับโทนี่ ในตอนนี้ทั้งสองเริ่มสนิทสนมกันพอสมควร พอที่จะทำให้หมวดบ๊อบบี้ยอมบอกกับโทนี่ว่าตัวเขาเองนั้นเป็นมะเร็งปอดและน่าจะอยู่ได้อีกแค่ปีเดียว มันจึงทำให้โทนี่นั้นรู้สึกแย่ ที่เห็นบ๊อบบี้พยายามช่วยอย่างเต็มที่ ทั้งที่ตัวเองก็ป่วยหนักแทบจะกินอะไรไม่ได้แล้ว บ๊อบบี้จึงยอมรับว่า เขานั้นถูกสั่งให้เลิกทำคดีนี้แล้ว แถมยังจะถูกจับเกษียณเพราะป่วยหนัก แต่เขาจะไม่ยอมให้คดีสุดท้ายของเขานั้น จะต้องจบลงแบบนี้ บ๊อบบี้กับโทนี่เลยตกลงกันว่า เขาจะทำทุกอย่างตามที่โทนี่ต้องการ ในเมื่อขบวนการยุติธรรมจัดการกับเลไม่ได้ บ๊อบบี้ก็จะจัดการให้ โดยการไปลากตัวเลมาจัดการเอง เพราะบ๊อบบี้ในตอนนี้รู้ตัวเองดีว่า ยังไงก็อยู่ได้อีกแค่ปีเดียว แถมตลอดเวลาที่รู้จักกับโทนี่ ก็รู้ว่าโทนี่นั้นเป็นคนดี เขาเลยไม่อยากจะให้มันจบลงแบบนี้ และก็ตัดกลับมาที่ซูซาน ตอนนี้เธอนึกย้อนกลับไปในวันที่ทั้งสองเริ่มผิดใจกัน เอ็ดเวิร์ดในตอนนั้นเขียนนิยายให้เธออ่านเป็นครั้งแรก เพื่อให้เธอนั้นวิจารณ์ และซูซานก็ได้แสดงออกมาทันทีเลยว่าเธอไม่ชอบมัน เธอพูดว่ามันน่าเบื่อ คุณเอาแต่เขียนเรื่องของตัวเอง และในไม่ช้าทั้งสองก็เริ่มทะเลาะกันหนักขึ้น เพราะซูซานอยากให้เอ็ดเวิร์ดลองหยุดเขียนนิยาย และลองไปทำอย่างอื่นดูบ้าง คุณอยากจะเขียนหนังสือไปตลอดชีวิตหรือยังไง และแน่นอนว่าแต่ละคำที่ทั้งสองใช้เถียงกันอยู่ คือเอ็ดเวิร์ดเพียงแค่ต้องการกำลังใจจากซูซาน อยากให้เธอชม อยากให้เธอชอบมัน แต่ซูซานกลับทำตัวเหมือนอย่างที่แม่เคยบอกเอาไว้ คือสิ่งที่เธอชอบในตัวของเอ็ดเวิร์ด นานไปเธอจะเกลียดมัน และนั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่เธอเคยบอกเอ็ดเวิร์ดว่า เธอนั้นไม่เหมือนแม่ และไม่อยากจะเป็นแบบนั้น และในที่สุดเมื่อเวลาผ่านมาได้ไม่นาน เธอก็ได้สบตาเข้ากับหนุ่มหล่ออีกคนในคลาสเรียน และนั่นก็คือฮัตตัน และหลังจากนั้นไม่นาน มันก็เป็นไปอย่างที่คาดไว้ ซูซานบอกเลิกเอ็ดเวิร์ด เธออ้างเหตุผลมากมายที่ต้องการเลิก ว่าเราไม่เหมาะสมกันอย่างนั้นอย่างนี้ เอ็ดเวิร์ดก็พยายามตื้อ พยายามใจเย็นพูดดีๆกับเธอ จนในที่สุด ซูซานก็ต้องพูดสิ่งที่ทำร้ายเอ็ดเวิร์ดออกมา และมันก็เป็นสิ่งที่เอ็ดเวิร์ดถึงกับพูดอะไรไม่ออก นั่นก็คือ ฉันไม่มีความสุขเวลาที่อยู่กับคุณ และเอ็ดเวิร์ดก็ได้ถามออกไปสั้นๆว่า คุณรักผมหรือเปล่า แน่นอนว่าซูซานบอกว่ารัก แต่นั่นคือสิ่งที่เอ็ดเวิร์ดจะใช้ตอบกลับใส่ซูซาน เขาบอกว่า เวลาที่เรารักใคร เราจะพยายามถนอมมันไว้ ไม่ใช่ว่าโยนมันทิ้งอย่างที่คุณกำลังทำ และในที่สุด ซูซานก็ได้กลายเป็นสิ่งที่แม่เคยพูดเอาไว้ทั้งหมด ทั้งคำพูดที่บอกว่าเอ็ดเวิร์ดมีดีแค่โรแมนติก และเขามันอ่อนแอเกินไป ในตอนนี้ซูซานพูดมันออกมาจากปากของตัวเอง และเดินหนีทิ้งเอ็ดเวิร์ดเอาไว้ข้างทาง และนี่มันจึงทำให้ซูซานในปัจจุบันถึงกับร้องไห้กับสิ่งที่ตนเองทำลงไป และตัวหนังก็ตัดมาทางด้านโทนี่อีกครั้ง ตอนนี้หมวดบ๊อบบี้ได้สั่งลูกน้องไปจับตัวของเลกับลูมา อ้างว่าได้หลักฐานเพิ่ม แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ เขาจับมันมาในสถานที่ที่บ๊อบบี้เรียกมันว่าแคมป์ มันตั้งอยู่ไม่ไกลกับรถบ้านที่มันใช้ก่อเหตุ แต่เมื่อพอมาถึง บ๊อบบี้ยังไม่ทันจะทำอะไร เขาก็มีอาการที่แย่ลง คลื่นไส้และรีบวิ่งไปอ้วกในห้องน้ำ ทิ้งให้โทนี่ถือปืนของตัวเองเอาไว้ มันจึงทำให้เลนั้นถึงกับขำออกมา ดูเหมือนว่ามันในตอนนี้จะไม่ได้กลัวอะไรเลย และในที่สุด ลูก็ถูกพาตัวมา นี่มันจึงทำให้เลเริ่มรู้แล้วว่า มันจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับมันแน่ๆ และบ๊อบบี้ก็พูดขู่กับพวกมันว่า เขาจะทำให้มันดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุก็ได้ ว่าพวกนายขัดขืนและพยายามหนี หรือไม่ก็อาจจะทำให้ดูเหมือนว่า มันมีคนย่องเข้ามายิงพวกนายที่ห้องนอนแทน น้ำเสียงและท่าทีของบ๊อบบี้นั้น มันทำให้เลกับลูกลัวจนตัวสั่นเพราะบ๊อบบี้ในตอนนี้ต้องการให้โทนี่ยิงพวกมัน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเพราะบ๊อบบี้ที่กำลังป่วยหนัก จู่ๆก็คลื่นไส้วิ่งเข้าไปห้องน้ำพวกมันจึงพากันวิ่งหนีออกไป เพราะมันไม่ได้กลัวโทนี่เลยสักนิด และในที่สุดเมื่อบ๊อบบี้วิ่งตามออกมา เขาก็ไม่ลังเลที่จะเหนี่ยวไกใส่พวกมันทันที และคนที่โชคร้ายก็คือลู และถึงแม้ว่าลูจะร้องขอชีวิต หมวดบ๊อบบี้ในตอนนี้ก็ได้กลายเป็นคนไร้ความรู้สึกไปแล้ว และตัวหนังก็ได้ตัดสลับกลับมาที่ซูซานอีกครั้ง เธอนั้นหยุดอ่านนิยายเล่มนี้ไม่ได้เลย แม้ว่ามันจะรุนแรงหรือเศร้าแค่ไหน แต่มันแปลกตรงที่มันทำให้เธอนั้นนึกย้อนกลับไปในอดีต ภาพที่เคยเลือนลาง มันก็กลับมาชัดเจน หลังจากที่เธอบอกเลิกกับเอ็ดเวิร์ด ก็เผยให้เห็นว่า เธอกับฮัตตันก็ได้แอบคบกันไปแล้ว เธอสารภาพกับฮัตตันว่า เธอได้ทำร้ายเอ็ดเวิร์ดไปแล้ว ถ้าเขาเกิดรู้ว่า เธอได้กระทำอะไรกับลูกของเขาลงไป เขาจะต้องไม่ให้อภัยกับฉันแน่ๆ และสิ่งนั้นมันก็หมายถึง ซูซานได้บอกเลิกกับเอ็ดเวิร์ดทันที หลังจากที่เธอรู้ว่าเธอตั้งท้องลูกของเขาอยู่ และเธอก็ไม่ได้อยากที่จะแต่งงานกับเอ็ดเวิร์ด และหันมาคบกับหนุ่มหล่อบ้านรวยอย่างฮัตตันแทน และในขณะนั้นเอง ในขณะที่ซูซานกำลังร้องไห้ และซบอกฮัตตันอยู่ในรถ เธอก็เพิ่งจะสังเกตเห็นว่าเอ็ดเวิร์ดกำลังยืนมองเธออยู่ และเขาคงเห็นทุกอย่างอยู่นานแล้ว คงมายืนรอเธออยู่ที่หน้าบ้าน รอเพื่อขอคืนดีกับเธอ และหลังจากที่บ๊อบบี้ได้ยิงลูเสียชีวิต โทนี่ก็เริ่มสติแตก เขาเริ่มโทษตัวเองขึ้นมาทันทีว่า เขาควรจะทำมัน เขาควรจะตัดสินใจทำทุกอย่างเอง ควรจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอ แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย เหมือนกับครั้งนี้ สุดท้ายก็ต้องกลายมาเป็นคนอื่นที่ทำแทน โทนี่นั่งร้องไห้ ส่วนบ๊อบบี้ก็เดินเข้ามาปลอบด้วยคำสั้นๆว่า ก็เพราะว่านายเป็นคนดี นายเป็นคนดี และบ๊อบบี้ก็ได้สั่งให้โทนี่เอารถเอาปืนไป สั่งให้ไปตามหาเล ขับรถไปยังอีกเส้นหนึ่ง ไปทางที่ตรงไปยังบ้านที่มันใช้ก่อเหตุ ส่วนตัวของบ๊อบบี้นั้นจะขับออกไปทางถนนหลวง เพราะคิดว่าเลมันน่าจะหนีออกไปทางนั้น และเมื่อโทนี่ขับรถออกมาได้ไม่นาน เขาก็ได้เจอกับบ้านหลังนั้น โทนี่เกือบจะขับเลยไปแล้ว แต่จู่ๆเขาก็แอบเดินย่องเข้าไปเปิดประตู และมันก็เป็นไปอย่างที่คาดเดาเอาไว้ เลมันแอบอยู่ที่นี่ มันคงคิดว่า ใครจะไปคิดว่ามันจะแอบในที่เกิดเหตุกันล่ะ และในที่สุดมันก็เริ่มพูดจาดูถูกโทนี่ เพราะคิดว่าโทนี่ไม่กล้าจะทำอะไรมัน มันยอมรับสารภาพออกมาจากปากของมันเอง ว่ามันได้ทำอะไรลงไปกับลูกเมียของโทนี่บ้าง มันเหมือนพยายามจะปั่น พยายามจะทำให้โทนี่ขาดสติ เพราะมันแอบเอาเหล็กเขี่ยไฟซ่อนเอาไว้ที่ด้านหลัง และมันก็พูดว่ามันยังจำวันนั้นได้ดีอยู่เลย ว่ามันกระทำอะไรกับเมียของโทนี่ไปบ้าง และบอกว่าโทนี่อ่อนแอเกินไป นายมันอ่อนแอเอง ลูกเมียของนายเลยต้องตาย และนี่เป็นคำพูดสะกิดใจของโทนี่มากๆ จนทำให้เขานั้นเผลอเหนี่ยวไกทันที และนี่คือสิ่งที่ทำให้ทั้งคนถูกยิง และคนยิงตกใจด้วยกันทั้งคู่ กระสุนเพียงนัดเดียว มันไม่สามารถหยุดเลได้ทันที มันได้ใช้เหล็กตีเข้าไปที่หน้าของโทนี่ และทุกๆอย่าง มันก็มืดและดับไปพร้อมกับเสียงปืนอีกนัด สรุปว่าโทนี่โดนตีจนสลบ พร้อมกับมีบาดแผลฉกรรจ์ที่บนใบหน้า ดวงตาก็มองไม่ค่อยเห็น แต่เขารู้ว่านี่มันเช้าแล้ว โทนี่คลำไปตามพื้น และรู้ว่าร่างที่ไร้วิญญาณบนพื้นนั้น คือร่างของเล โทนี่ล้มลุกคลุกคลานออกมาจากบ้าน เขายิงปืนขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อหวังว่ามันจะเป็นสัญญาณที่ทำให้บ๊อบบี้รู้ว่าเขานั้นอยู่ตรงไหน แต่โดยร่างกายที่กำลังอ่อนแอ และอาการมึนศีรษะที่ถูกของแข็งตี มันทำให้โทนี่ล้มลงไปบนพื้นหญ้า และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เขาทำปืนลั่นใส่ที่ท้องของตัวเอง และนี่ก็คือฉากจบของนิยายเล่มนี้ สุดท้ายแล้ว โทนี่ก็กลายมาเป็นคนที่อ่อนแอ ที่แม้แต่ชีวิตของตัวเอง ก็ยังปกป้องมันเอาไว้ไม่ได้ หลังจากที่ซูซานอ่านนิยายเล่มนี้จบ เธอก็เอาแต่คิดถึงเอ็ดเวิร์ด บวกกับอาการที่นอนไม่หลับ เธอใช้เวลาทั้งคืนหมดไปกับการคิดทบทวนถึงมัน และในที่สุด เอ็ดเวิร์ดก็ส่งอีเมลตอบกลับมา เพื่อนัดวันเวลาที่ทั้งสองจะเจอกัน และเมื่อใกล้ถึงเวลานั้น ซูซานก็แต่งตัวซะสวย ถอดแหวนแต่งงานออก และยิ้มให้กับสิ่งที่กำลังจะมาถึง หรืออาจจะมองเป็นนัยได้ว่า เธอนั้นอยากจะกลับไปคืนดีกับเอ็ดเวิร์ด กลับไปตามหาสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุข ในสิ่งที่เธอเคยพูดเอาไว้เองว่า เธอไม่มีความสุข เธอได้นัดเจอกับเอ็ดเวิร์ดในร้านอาหารหรูแห่งหนึ่ง เสียงหัวเราะของผู้คนภายในร้านอาหาร มันเริ่มทำให้เธอรู้สึกเศร้า จากเพียงแค่น้ำเปล่า ก็เปลี่ยนมาเป็นเหล้า จนในที่สุด มันก็เหลือเพียงแค่เธอที่นั่งอยู่เพียงโต๊ะเดียว และเธอก็เหมือนจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่า เอ็ดเวิร์ดจะไม่มีวันกลับมาหาเธออีก หนังเรื่องนี้คงจะสื่อถึงการแก้แค้นของเอ็ดเวิร์ดนะครับ ความอ่อนแอหรือความอ่อนไหว ที่ซูซานกับแม่พยายามยัดเยียดให้กับเขา เขาเอามันไปใส่ในตัวละครที่ชื่อว่าโทนี่นะครับ เพื่อทำให้ซูซานอินกับมัน และคิดว่าสิ่งที่เธอกำลังอ่านนั้นคือเรื่องจริงขึ้นมา และพวกคนที่พรากครอบครัวของโทนี่ไป มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับซูซานที่ทำกับเขาเอาไว้ คือสัตว์ที่ออกล่าในยามดึก มันคือฉายาที่เอ็ดเวิร์ดตั้งให้กับซูซาน เพราะเธอนั้นเป็นโรคนอนไม่หลับ และที่ซูซานเคยบอกว่าให้เอ็ดเวิร์ดเขียนอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองบ้าง เอ็ดเวิร์ดก็ทำให้แล้วนะครับ แต่มาในรูปแบบการล้างแค้น ที่เธอพรากความรักที่มีให้กับเขา พรากลูกที่ยังไม่ได้ลืมตาดูโลก หนีคนที่เธอบอกว่าอ่อนแอเกินไป ไปมีชีวิตที่เธอคิดว่ามันจะสร้างความสุขให้กับเธอได้ และในที่สุด เอ็ดเวิร์ดก็ได้ส่งนิยายมาให้กับเธอ ในช่วงเวลาที่เธอกำลังรู้สึกแย่ที่สุด สร้างความหวัง ให้เธอคิดว่าตัวเขานั้นจะกลับไปหาเธอ และได้จบการล้างแค้นนี้ ด้วยการทิ้งให้เธออ้างว้างอยู่คนเดียวในร้านอาหาร โดยที่เธอนั้นจะไม่ได้คำตอบจากอะไรเลย อันนี้เป็นเพียงสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาจากการดูเรื่องนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเรื่องนี้ต่างจากผม ช่วยกันแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมแวะลงไปกดถูกใจ หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ